สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับเนาะ เจอกันอีกแล้ว อันนี้ว่างครับว่าง ตกปลาเนาะวันนี้ทุกคน แต่ไม่ได้ตกเหยื่อปลอมนะ มากันเถ้าแก่ผมจะให้ดู ตกสปิวนะทุกคน ชิงหลิวอ่ะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูทุ่น นั่น หมานอยู่นะทุกคน ไม่ให้ดูบรรยากาศรอบๆสระ ดู เต็มอยู่ครับคนเกาหลี พี่น้อง มากับเถ้าแก่ครับวันนี้ ได้หลายตัวอยู่ในนั้นนะ วันนี้หนุ่มพิโลกลืมเอาขากล้องมานะทุกคนอยู่ฝั่งนู้นก็มี เยอะเยอะคนเยอะมาก ให้ดูนะหุ่น นู่นครับ นี่ไปถึงนู้น ไกลๆนู่น นะครับ เงียบไปแล้วทุกคน เมื่อกี้กินดีอยู่ ผมได้5ตัวแล้ว โอเค5ตัว พูดเสียงดังไม่ได้นะทุกคนเขาไม่ให้พูดเสียงดัง เขาไม่ให้เสียงดัง นู่นครับ เอาแล้ว ไม่โดน นี่ครับเถ้าแก่วัดนะเมื่อกี้ ไม่โดน แข่งกับผมอยู่ทุกคน เงียบไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวไว้ดูตอนได้ปลานะทุกคน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนได้ปลาตอนปลามันกินนะ รอกันแป๊บหนึ่ง กินแล้วนะทุกคนกินแล้ว ไม่กินทุกคนมันหลอก มันหลอกมันหลอกทุกคน เดี๋ยวไว้ดูนะทุกคน เดี๋ยวมันหลอกแป๊บนึง โอ้ถ่ายไม่ทันครับทุกคน นี่ เถ้าแก่ตกได้ ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน เดี๋ยวไว้ดูใหม่ เดี๋ยวใส่กระชังก่อน ตกยากเลยทุกคน เบ็ดไอเนี้ย ดูยาก เดี๋ยวไปเจอตอนปลากินนะครับนะ เอาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าเขาตกกันยังไง ผมก็มามั่วๆเหมือนกันแหละเขาชวนมาผมก็มาเขาไปกันแหละ ตกไม่เป็นนะครับ นี่ทุกคนดูดิ กี่หลังเนี่ย2 4 6 8 10หลังคนเดียว โอ้โห เป็นอ่างเก็บน้ำครับเขาไม่ให้ตีเหยื่อปลอมนะทุกคนเขาให้ตกแต่อย่างเงี้ย ดู เต็มอยู่แต่ละคน เป็น10หลัง ดูครับ หมานอยู่นะทุกคนวันเนี้ย มาได้กับข้าวอยู่ แต่ตอนแรกผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เขาไม่ให้ถ่ายครับทุกคน เถ้าแก่เขาไม่ให้ถ่าย แอบเอาแอบเอา รอต่อไป ก็ยังเงียบอยู่เลย ทุกคนเห็นทุ่นไหมครับ เงียบกริบเลย เงียบกันทั้งบ่อเลย อันนี้อุปกรณ์นี่ก็ของเถ้าแก่เหมือนครับนี่ ของผมไม่มีครับ ตกไม่เป็น เบ็ดอย่างเงี้ย เงียบกิ๊บทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวผมเถ้าแก่เรียกแป๊บนึงนะครับ